สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ปอยจะมาแนะนำหนังสือที่ปอยชอบอ่านในช่วงนี้ให้ดูกันค่ะ จะมีทั้งหมด ห้า เล่มนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มที่เล่มนี้นะคะ ชื่อหนังสือว่าป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว เขียนโดยคุณแจมค่ะ เป็นของสำนักพิมพ์วีเลิร์นนะคะ เป็นหนังสือในหมวดจิตวิทยาค่ะ ราคาเล่มละ หนึ่งร้อยหกสิบห้า บาทนะคะ เล่มนี้ปอยชอบตั้งแต่ชื่อหนังสือเลยค่ะ ป่านนี้เขานั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้ว ก็ประมาณว่าถ้าเราถูกใครพูดไม่ดีใส่นะคะ เราก็จะเก็บมาคิดมากังวลค่ะ ทั้งๆที่คนที่ว่าเราเนี่ย ป่านนี้เขาอาจจะนั่งกินไอติมสบายใจเฉิบไปแล้วนะคะ ถ้าเราคิดได้อย่างนี้เราก็จะปล่อยวาง แล้วก็ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดค่ะ ตามที่หน้าปกตรงนี้เขียนไว้นะคะว่าอย่าปล่อยให้เรื่องแย่ๆของคนอื่นมาทำลายวันดีๆของคุณ เป็นหนังสือที่น่าอ่านมากๆเลยนะคะ ที่ด้านในก็จะเป็นภาพการ์ตูนแบบนี้ค่ะ ฝั่งซ้ายจะเป็นภาพการ์ตูนแล้วก็ด้านขวาจะเป็นคำอธิบายนะคะ นี่ค่ะ ดีมากๆทุกบทเลยนะคะ เป็นหนังสือที่สามารถเอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เล่มนี้ปอยแนะนำเลยนะคะ ทั้งน่ารักแล้วก็อ่านง่ายค่ะ ต่อมามาดูที่เล่มถัดมากันนะคะ จะเป็นเล่มนี้ค่ะ อิคิไก ความหมายของการมีชีวิตอยู่ The Little Book of Ikigai นะคะ เขียนโดยคุณเคนโมงิค่ะ เป็นของสำนักพิมพ์ Move นะคะ เล่มนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ เล่มนี้ก็เป็นอีกเล่มหนึ่งที่ปอยชอบมากๆเลยนะคะ จะพูดถึงการได้ทำงานในสิ่งที่รักค่ะ ที่หน้าปกเขียนว่าเมื่อการงานไม่ใช่สิ่งที่แปลกแยกจากชีวิต ปรัชญาชาวญี่ปุ่นที่จะทำให้คุณอยากตื่นเช้าเพื่อออกไปทำในสิ่งที่รักนะคะ ที่ด้านในหนังสือก็จะพูดถึงการใช้ชีวิตอย่างมีอิคิไกของคนญี่ปุ่นค่ะ เล่มนี้อ่านแล้วได้แรงบันดาลใจมากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ได้ทำในสิ่งที่รักอยู่แล้ว ก็จะได้มีกำลังใจในการทำในสิ่งที่รักต่อไปค่ะ ส่วนใครที่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอนะคะ พออ่านแล้วก็จะได้มีกำลังใจในการค้นหาอิคิไกของตัวเองต่อไปค่ะ เล่มนี้เป็นเล่มที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เคยอ่านก็ลองหามาอ่านกันดูค่ะ มาดูที่เล่มต่อมากันนะคะ จะเป็นเล่มนี้ค่ะ The Bullet Journal Method วิถีบันทึกแบบบูโจนะคะ เล่มนี้ปอยเคยเอามารีวิวไว้ครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เป็นเล่มที่ปอยชอบมากเลยนะคะ เขียนโดยคุณ Ryder Carroll ค่ะ เป็นของสำนักพิมพ์ Bookscape นะคะ หนังสือเล่มนี้ราคาเล่มละ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ ที่ด้านในก็จะพูดถึงวิธีการบันทึกแบบบูโจที่คิดค้นโดยคุณ Ryder Carroll นะคะ หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วปอยก็ได้ทดลองเขียน bullet journal ตามวิธีของคุณไรเดอร์ดูนะคะ พอเขียนแล้วก็รู้สึกชอบมากๆเลยค่ะ สามารถจัดระเบียบชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาแนะนำให้ทุกคนลองเขียนกันดูค่ะ ตัวหนังสือค่อนข้างจะหนานะคะ หลังจากซื้อมาก็สามารถจะอ่านคร่าวๆได้ก่อนรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปทดลองเขียน bullet journal เลยค่ะ หลังจากทดลองเขียนแล้วค่อยมาอ่านอย่างละเอียดอีกทีนึงก็ได้นะคะ เป็นหนังสือที่ดีมากๆเลยค่ะ ลองไปซื้อมาอ่านกันดูนะคะ มาถึงเล่มที่สี่ค่ะ จะเป็นเล่มนี้นะคะ ชื่อหนังสือว่า สิบสอง กฎที่ใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ เขียนโดยคุณจอร์แดน บี ปีเตอร์สันนะคะ เป็นของสำนักพิมพ์อมรินทร์ค่ะ อยู่ในหมวดจิตวิทยาและการพัฒนาตัวเองนะคะ ราคาเล่มละ สามร้อยเก้าสิบห้า บาทค่ะ เล่มนี้แค่อ่านคำโปรยก็รู้สึกน่าอ่านแล้วนะคะ ด้านหลังเขียนว่า เมื่ออ่านหนังสือเล่มนี้แล้ว คุณจะไม่ต้องสูญเสียอะไรทั้งสิ้นนอกจากความทุกข์ของคุณ โดยหนังสือพิมพ์ โตรอนโตสตาร์ นะคะ แล้วก็ที่ด้านหน้าเขียนว่า ขายไปแล้วกว่า สาม ล้านเล่มใน สี่สิบแปด ประเทศทั่วโลกค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มาดูที่สารบัญกันค่ะ ที่สารบัญก็จะเขียนกฎ สิบสอง ข้อเอาไว้นะคะ โดยกฎ สิบสอง ข้อนี้ก็เหมือนเป็นกฎพื้นฐานที่ใครๆก็รู้อยู่แล้วค่ะ แต่ว่าผู้เขียนเนี่ยได้นำมาขยายความแล้วก็อ้างอิงทฤษฎีต่างๆ ทำให้เราเข้าใจอย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปจะลองอ่านกฎทั้ง สิบสอง ข้อให้ฟังกันค่ะ กฎข้อที่หนึ่ง ยืนให้ตัวตรง อกผายไหล่ผึ่ง กฎข้อที่สอง ดูแลตัวเองให้ดีเหมือนเวลาที่ดูแลคนอื่น กฎข้อที่สาม คบหาคนที่อยากให้คุณได้ดีกฎข้อที่สี่ เปรียบเทียบตัวคุณกับคนที่คุณเป็นในอดีต ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นเป็นในวันนี้ กฎข้อที่ห้า อย่าให้ลูกของคุณทำสิ่งใดที่จะทำให้คุณไม่ชอบพวกเขา กฎข้อที่หก ดูแลบ้านของคุณให้เรียบร้อยก่อนที่จะวิจารณ์โลก กฎข้อที่เจ็ด ทำสิ่งที่มีความหมาย ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายทันใจ กฎข้อที่แปด พูดความจริงหรืออย่างน้อยก็ไม่โกหก กฎข้อที่เก้า สงสัยไว้ก่อนว่าคนที่คุณกำลังฟังอาจรู้บางสิ่งที่คุณไม่รู้กฎข้อที่สิบ พูดอะไรให้ชัดเจน กฎข้อที่สิบเอ็ด อย่าไปยุ่งเวลาที่เด็กๆกำลังเล่นสเก็ตบอร์ด แล้วก็กฎข้อที่สิบสอง หยุดเพื่อลูบแมวที่คุณพบเจอตามถนนบ้าง ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับกฎทั้ง สิบสอง ข้อ ก็ดูเป็นกฎพื้นฐานที่ใครๆก็รู้นะคะ แต่พอมาอ่านจากในหนังสือเล่มนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเข้าใจลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ หนังสือเล่มนี้ก็ค่อนข้างหนานะคะ เหมาะเอาไว้ค่อยๆอ่านไปทีละนิดตอนที่ว่างๆค่ะ ค่ะ ก็ถือเป็นหนังสือที่ดีนะคะ เล่มนี้ มาดูที่เล่มสุดท้ายกันค่ะ เล่มนี้ชื่อว่าไม่มีที่ว่างในวันหน้าให้กับคนที่อยู่เฉยๆนะคะ เป็นของสำนักพิมพ์ Move ค่ะ จะอยู่ในหมวดบริหารธุรกิจนะคะ เล่มนี้ราคา สามร้อยห้าสิบเก้า บาทค่ะ เขียนโดยคุณไมเคิลแม็กควีนนะคะ เล่มนี้จะเกี่ยวกับยุคสมัยปัจจุบันที่เทคโนโลยีพัฒนาไปไวมากๆเลยนะคะ เราก็ต้องปรับตัวตามให้ทันค่ะ ที่ด้านหลังจะเขียนไว้แบบนี้นะคะเตรียมพร้อมรับมือกับอนาคตเสียตอนนี้ เพราะวันข้างหน้าอาจไม่มีที่ว่างสำหรับคุณ หลายปีมานี้เราอาจจะเคยได้ยินคำว่า disruption ซึ่งถูกพูดถึงอย่างมากในแวดวงธุรกิจ สร้างปรากฏการณ์พลิกผันที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน ชนิดที่ว่าล้มกระดานรูปแบบธุรกิจเดิมๆไปมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามักจะพบและกำลังเกิดขึ้นอย่าง การแข่งขันในรูปแบบใหม่จนธุรกิจที่ไม่ปรับตัวล่มสลาย คนกำลังจะตกงานหลายล้านเมื่อเราใช้เทคโนโลยีมาแทนที่แรงงานมนุษย์ ผู้บริโภคอันทรงพลังบนโลกออนไลน์ที่ส่งผลต่อแบรนด์ว่าจะรุ่งหรือจะร่วง ยุคสมัยแห่งอนาคตที่กลยุทธ์โฆษณาและการตลาดแบบเดิมใช้ไม่ได้ผล จึงนำมาสู่คำถามว่าเราจะปรับตัวอย่างไรเพื่อรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ก็เป็นหนังสือที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เล่มนี้อ่านได้ทั้งเจ้าของธุรกิจแล้วก็พนักงานเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาอ่านกันดูนะคะ ก็หมดแล้วนะคะสำหรับหนังสือทั้ง ห้า เล่มที่ปอยชอบอ่านในช่วงนี้ค่ะ ปอยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ ก็จะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ